สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีด Mora Knife มาให้ทุกคนชมกันอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็น Mora รุ่น Companion นะครับ Mora รุ่น Companion เป็นรุ่นที่นิยมที่สุดของ Mora นะครับ แล้วผมมีตัวนี้ตัวที่สามแล้วนะครับ ตัวแรกเป็น Mora Knife รุ่น Spark นะครับ Companion Spark นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Companion เอ็ม จี นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวที่สามของผมนะครับ เป็น Companion ตัวที่สามแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นใบสแตนเลสนะครับ เนี่ยนะครับ Mora Knife นะครับ เป็นมีดที่ผลิตที่ประเทศสวีเดนนะครับ เป็นมีดที่ใช้ในกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ที่เมืองนอกสายแคมปิ้งเขาฮิตกันมากนะครับ Mora นะครับ ก็ตัวนี้เป็นมีด Mora Knife รุ่น Companion นะครับ ใบมีดเป็นสแตนเลสนะครับ ยาว สี่ นิ้วนะครับ ทำจากเหล็กเบอร์ สิบสอง ซี สองเจ็ด นะครับ ก็ความแข็งแกร่งก็ ห้าสิบแปด Rockwell เลยนะครับ ความหนานี่ สองจุดห้า มิลนะครับ หนากว่า Companion เอ็ม จี นะครับ แล้วก็มีการเก็บงานมาด้วยนะครับ ด้านขอบเนี่ยไม่คมแล้วนะครับ ก็จะเป็นคมแบบสแกน Scandi Grind นะครับ ของทางฝั่งนู้นเขานะครับ ตัวด้ามเป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ทับด้วยวัสดุ ที พี อี นะครับ เหมือนยางนะครับ เหนียวๆนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงหัวตรงท้ายนี่จะเป็นโพลิเมอร์แข็งๆนะครับ แล้วตรงเนี้ยที่เขาเคลือบมาก็จะเป็นตัวเหมือนลักษณะเหมือนยางนะครับ เป็นวัสดุ ที พี อี นะครับ ตัวด้ามยาว สี่ นิ้วครึ่งนะครับ จับถนัดมือมากนะครับ ออกแบบตามหลักกายวิภาคนะครับ ยาวรวม แปด นิ้วครึ่งนะครับ จริงๆแล้วรุ่นรุ่น Companion นี่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ผมจะไปชอบรุ่น Bushcraft นะครับ พอดีไปที่ร้านนะครับ ร้านขายมีด outdoor นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ outdoor ไปจับเข้านะครับ ถนัดมือมากนะครับ ตั้งแต่รุ่น Spark แล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่น Spark แล้วนะ เป็นมีดราคาประหยัดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับ คุ้มค่ามากนะครับ มีด Mora นะครับ เดี๋ยวมาดูด้ามนะครับ ตัวด้ามก็จะเป็นวัสดุเป็นโพลิเมอร์นะครับ ก็จะสกรีน Mora Knife นะครับ ก็จะมีตัวช่วยเปิดนะครับ ดันดันใบมีดออกมาตรงนี้นะครับ แล้วตรงด้านหลังนี้เขาก็จะเกี่ยวกันได้นะครับ สอดเกี่ยวกันสองเล่มสามเล่มนะครับ เขียน Made in Sweden นะครับ ตรงปลายก็เจาะรูไว้นะครับ เวลาเราไปลงน้ำนะครับ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับน้ำนะครับ มันก็จะออกมาได้นะครับ ก็จะเป็น สีดำเหมือนกันนะครับ นี่ครับเวลาจับด้านขวานะครับใช้นิ้วโป้งดันดันตัวนี้ออกมาได้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ใช้งานทั่วไปได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะใช้งานในครัวนะครับหรือว่างาน เอ่อแคมปิ้งต่างๆนะครับหรือว่างานก่อสร้างนะครับ เอาไว้ติดบ้านนะครับติดอุปกรณ์ในลังอุปกรณ์นะครับใช้งานได้ดีนะครับ Mora Knife รุ่น Companion นะครับ ผมมีสามตัวแล้วนะครับมันยังไม่ลงตัวสักตัวนะ รุ่น Spark นั้นก็มีข้อติอย่างหนึ่งนะครับรุ่น Companion เอ็ม จี ก็มีข้อติอย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะก็ยังมีข้อติอยู่นะครับ แต่ก็มันก็ออกแบบมา ออกแบบมาแล้วแต่ภารกิจนะครับแล้วแต่ภารกิจต่างๆนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับนำมีด Mora รุ่น Companion นะครับรุ่นยอดนิยมของ Mora มาให้ทุกคนชมกันอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำทุกคนกันอีกนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ